สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 18 ตุลาคม 2559 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,266.65 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,264.90 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,272.67 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,267.80 บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 1.19 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ยังสามารถปิดตลาดในแดนบวก โดยได้รับแรงหนุนจากทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังไม่ค่อยแข็งแกร่งมากนัก แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นยังถือว่าค่อนข้างจำกัด เนื่องจากนักลงทุนยังคงเพิ่มความระมัดระวังในการสะสมทองคำ หลังจากกังวลว่าธนาคารกลางต่างๆ อาจจะมีการชะลอออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม โดยไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางอังกฤษ ธนาคารกลางยุโรป และธนาคารกลางญี่ปุ่น ล้วนแล้วแต่ส่งสัญญาณที่จะชะลอในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลง สถานการณ์ดังกล่าวสนับสนุนหรือส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาดูในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาส 3 ของปี 2559 ในฝั่งสหรัฐ เพื่อใช้เป็นสัญญาณยืนยันทิศทางหรือความแข็งแกร่งเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อใช้คาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้ง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 942.589 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินลดลง 177.09 ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ 11,218.19 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 17.95 บวกขึ้นมา 0.01 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 18,169.68 จุด อ่อนตัวลง 29.65 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.0894 อ่อนตัวลง 0.0013 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 98.89 บวกขึ้นมา 0.26 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสหรัฐเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนปรับตัวลดลง 0.1% ในเดือนกันยา ขยายตัวน้อยกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้ กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเช่นเครื่องบินรถยนต์ และเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่มีอายุการใช้งานตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป ตัวเลขดังกล่าวปรับตัวลดลง 0.1% ในเดือนกันยาหลังจากร่วงลง 0.3% ในเดือนสิงหา ท่ามกลางอุปสงค์ที่ลดลงสำหรับคอมพิวเตอร์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์การขนส่ง ทั้งนี้นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่ายอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐน่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% ในเดือนกันยายน ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุนจากทิศทางสินทรัพย์เสี่ยงยังคงมีการซื้อขายผันผวน โดยวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐยังคงมีการปิดตลาดในแดนลบ ตลาดหุ้นสหรัฐมีการซื้อขายกันผันผวนหลังจากการเปิดเผยรายงานผลประกอบการของบริษัทต่างๆ ที่ลดลง หุ้นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยและกลุ่มที่อ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ย มีการแกว่งตัวกันอย่างผันผวน ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง 29.65 จุด หรือว่า 0.16% S&P 500 ปรับตัวลดลง 6.39 จุด หรือว่า 0.30% NASDAQ ปรับตัวลง 34.29 จุด หรือว่า 0.65% ขณะที่ทิศทางค่าเงินบาทต่อดอลลาร์อ่อนค่ายังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำภายในประเทศ ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์มีทิศทางอ่อนค่าหลังจากมีแรงขายเข้ามาในตลาดเงิน ขณะที่ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทมีกรอบด้านล่างที่ระดับ 35.00 และกรอบด้านบนที่ระดับ 35.15 นักลงทุนยังคงจับตาดูทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อประเมินการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ และใช้คาดการณ์ทิศทางของค่าเงินบาท ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือน ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สนับสนุนหรือบ่งชี้ให้เห็นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีแนวโน้มที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในระยะเวลาอันใกล้ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,260 1,253 และ 1,245 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,283 1,294 และ 1,303 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำไม่สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ 1,283 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจทำให้เกิดการอ่อนตัวลงทดสอบกรอบด้านล่างระดับ 1,260 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาอ่อนตัวลงแนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรในระดับดังกล่าว เพื่อหวังทำกำไรจากการดีดตัวขึ้นระยะสั้น แต่หากยืนไม่อยู่อาจจะถอยจุดเข้าซื้อ ไปยังโซนแนวรับถัดไประดับ 1,253 ถึง 1,245 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ยังคงเน้นการเก็งกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัว โดยนักลงทุนไม่ควรถือสถานะข้ามวันและหากราคามีการขยับขึ้นอาจจะมีการทยอยแบ่งทองคำออกขาย เพื่อลดความเสี่ยง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ